พรบอากาศสะอาดชะงักเพราะสภาล่ม เรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจมาดูคลิปนี้กัน ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าสภาล่มเพราะอะไร กฎคือสสต้องมาโหวตและแสดงตน สองร้อยสี่สิบหก คนขึ้นไป คือ สองร้อยสี่สิบหก พอดีได้ แต่ถ้า สองร้อยสี่สิบห้า ปุ๊บ การประชุมต้องปิดทันที ซึ่งการโหวตพรบอากาศสะอาดต้องโหวตทีละมาตรา แล้วพอถึงมาตรา ยี่สิบสอง ก็เกิดเรื่อง เพราะเลขผู้ลงมติคือ สองร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นเลขที่บังคับให้สภาต้องปิด หรือที่เราเรียกกันว่าสภาล่ม ทีนี้เราก็ต้องเอาชื่อมากางดู เพราะสสมีตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนแล้วหายไปไหนตั้ง สองร้อยสี่สิบเจ็ด คนล่ะ ปรากฏว่าเพื่อไทยคือพรรคที่จำนวนสสหายไปเยอะที่สุด คือกดลงมติกันแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งอันนี้ทุเรศมาก เพราะเพื่อไทยหากินกับกฎหมายอากาศสะอาดมาโดยตลอด เคลมแทบจะทุกขั้นตอน ตอนก่อนสภาจะล่มแป๊บหนึ่งก็ยังโพสต์เคลมอยู่เลย แล้วพอสภาล่มโดยเพื่อไทยขาดเยอะสุด เพื่อไทยก็เริ่มอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย ตอนแรกก็อ้างว่าเพื่อไทยจงใจไม่แสดงตนเองแหละ เพราะองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ซึ่งถ้าเพื่อไทยทำแบบนี้จริงๆ จะเป็นทางเลือกที่ไม่ฉลาดเลย เพราะพื้นที่ภาคเหนือเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นมากที่สุด และหวังกับพรบอากาศสะอาดมากที่สุด และภาคเหนือนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ส้มกับแดงต้องชิงกันอย่างดุเดือดในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วเพื่อไทยเลือกมาเล่นเกมกับกฎหมายที่มีปอดของชาวเหนือเป็นเดิมพันเนี่ยนะ ใช้อะไรคิด ไปไปมาๆข้ออ้างนี้ดูจะไม่ work ก็เลยมีอีกข้ออ้างหนึ่งโผล่ออกมา โดยบอกว่าตอนนี้มาตรา ยี่สิบสอง แต่พอสภาพิจารณาไปถึงมาตรา ยี่สิบสาม ก็จะพักการพิจารณาเรื่องอากาศสะอาดแล้วมาคุยกันเรื่องถนนยุบในกรุงเทพ เพื่อไทยก็บอกว่าเนี่ยส้มกับน้ำเงินเป็นคนทำสภาล่มเพราะไม่อยากคุยเรื่องถนนยุบเพราะจะไปแตะชิโนไทย ซึ่งอันนี้งี่เง่ามาก
เพราะถ้าส้มกับน้ำเงินอยากให้องค์ประชุมไม่ถึง
จะโหวตกัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไม สู้ไม่โหวตสักคนให้สภาล่มแบบชัวร์ๆไม่ดีกว่าหรอ คือตัวเลขมันฟ้องว่าคนที่ทำสภาล่มก็คือเพื่อไทยนั่นแหละ พอเป็นแบบนี้ผมไม่เข้าใจเพื่อไทยจริงๆ ลองคิดตามนะครับ เพื่อไทยอยากอภิปรายเรื่องถนนยุบ แต่เพื่อไทยโหวตแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้สภาล่ม และพอสภาล่มเพื่อไทยก็ไม่ได้อภิปรายเรื่องถนนยุบที่ตัวเองอยากอภิปราย คือตอนนี้เส้นเรื่องมันงงมาก สรุปเพื่อไทยอยากให้สภาล่มหรือไม่อยากให้สภาล่มก็ไม่รู้พูดกลับไปกลับมา แต่จากตัวเลขที่ฟ้องอยู่ก็คือเพื่อไทยทำสภาล่มและทำพรบอากาศสะอาดล่าช้า ถ้าเลือกตั้งเดือนมีนาคมจะเป็นช่วงที่ฝุ่นเข้าภาคเหนือพอดี เพื่อนๆชาวเหนือที่ฝ่าฝุ่นไปเลือกตั้งก็รู้ไว้นะครับว่าพรบอากาศสะอาดช้าเพราะเพื่อไทย